เคยเข้าไปในห้องแล้วรู้สึกว่าสายตาเนี่ยเราถูกดึงเข้าไปตรงกลางห้องทันทีไหมฮะอ่าจริงๆมันมีความลับอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่า radial balance นะครับซึ่งต้องบอกว่า radial balance เนี่ยมันคือรัศ radial ก็คือรัศมีถูกไหมการที่เราเดินเข้าไปในห้องใดห้องหนึ่งแล้วความรู้สึกเราเนี่ยมันพุ่งไปตรงส่วนตรงกลางเลยมันมีองค์ประกอบเสริมทำให้เราเนี่ยจะต้องมองไปตรงกลางสมมุติว่าง่ายๆถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าห้องนั่งเล่นห้องรับแขกก็แล้วกันนะครับในความรู้สึกนะมันมีโต๊ะกลางที่เป็นวงกลมนะครับโต๊ะกลางที่วงกลมนะแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าไอ้โต๊ะโซฟาเราเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับพรมเป็นสี่เหลี่ยมนะฝ้าหลุมเป็นสี่เหลี่ยมความรู้สึกเนี่ยมันจะไม่ได้เห็นความกลมเนี่ยเป็นเอกภาพไม่ได้เห็นความกลมเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันดังนั้นลองเปลี่ยนมุมสักนิดหนึ่งนะครับสมมติว่าถ้าเกิดว่าเรามีโต๊ะกลางเป็นกลมนะครับแล้วก็โซฟาเนี่ยโค้งด้วยนะโค้งนะอาจจะโค้งหนึ่งตัวสองตัวนะอ่าแล้วก็ตัว armchair ลักษณะเป็นโค้งด้วยนะครับพรมเนี่ยเป็นกลมเลยนะกลมเลยอ่าแล้วก็ฝ้าหลุมเนี่ยเป็นกลมด้วยโคมไฟ chandelier ห้อยลงมาเป็นทรงกลมด้วยถ้าเกิดว่าเป็นภาพแบบนี้นะคุณเดินเข้าไปใน space นั้นนะความรู้สึกคุณคุณลองจินตนาการดูนะครับมันจะทำให้เราคุณเห็นทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันใช่ไหมมันเป็นเอกภาพนะแล้วมันก็จะสมดุลด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างเนี่ยมันเข้าสู่ศูนย์กลางทุกอย่างเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับไม่ว่าจะเป็นพรมเป็นโต๊ะกลางเป็นโซฟามันทำให้ความรู้สึกหรือสายตาของเราเนี่ยเราพุ่งเข้าไปตรงกลางและเนี่ยแหละครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะจัดห้องนะฮะแล้วทำกิมมิคความน่าสนใจให้รวมศูนย์ <laughs> อำนาจรวมศูนย์นะ <laughs> ไม่ใช่ความสวยความสวยงามเนี่ยคือมันพุ่งไปตรงกลางคุณลองใช้เทคนิคดูนะครับมันจะทำให้ห้องคุณเนี่ยดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูกว่ามีความน่าสนใจมากขึ้นครับ